สวัสดีครับ กฤษดา บุรณตระกูล ชื่อเล่นเต้ คณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ สาม ชื่อเต้เนี่ยไม่เคยมีใครได้ยินนะ เพราะเพื่อนที่มหาลัยอ่ะไม่มีใครเรียกว่าเต้เลย เรียกว่าแต่อุ่น อ้วน หุยต่างๆนานา ที่จริงชื่อเต้นะครับ เพราะวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ห้าหก ไม่มีงานไหนกล้าจับแข่งกับงานนี้ นั่นก็คืองานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ หกสิบเก้า และที่สำคัญนะครับ ไปดูเลยว่าถุงสวัสดิการปีนี้มีของมากมายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบ ญาติโยม ศาสนิกชน ไปร่วมกันขึ้นสแตนเชียร์ เจอกันที่ประตู ห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แล้วเจอกันนะครับ
There was Funky Billy Chin and Little Sammy
ก็คงจะต้องเลือกโดมเดอะสตาร์แปดนะฮะ เพราะว่าหลายคนทักกันมาเยอะเหลือเกินว่าหน้าเหมือนกัน ก็เลยอยากจะให้มาอยู่พร้อมกันหน้าสแตนเลยนะครับ จะได้รู้กันเลยครับว่าใครโดมใครเต้ฮะ
Now we're into a brand new trip. Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they did it with expert timing. Oh, yeah.